เข้าไปแล้วจะดอกนี้โอ้โหยังไงจะเต็มกระดานวายต่อโอ้โห สุดๆไหลมารัวๆเท่าไหร่จะคูณ10ไปแล้วจ้ะ ยังไหลกันต่อจ้ากราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะจ๊ะ แล้ววันนี้พบกันเช่นเคยกับช่องชวนมาดูจ้า วันนี้นะจ๊ะเราจะมารีวิวเกมเส้นทางมาจองจ้า ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ แล้ววันนี้จ้าเราเติมเครดิตกันมาด้วยงบ 99 จ้า เดี๋ยวเราเริ่มกันที่เบท5บาทก่อนเลยนะจ๊ะ เข้าไม่เข้ายังไงเอ่ย เข้าไหมจ้าดอกนี้เข้าแล้วจ้ะยังไงไม่รอดหรอกอ้าวมา ยังไงจ๊ะกับเบท5บาทเอ้ยเข้าวายมาแล้วไม่มีตัวต่อเลยเฮ้ยยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะยังไง วายมา2ได้อยู่เบท5บาทได้อยู่ได้เรื่องอยู่วายมาต่อเต็มกระดาน ยังไงเบท5บาทเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย สุดๆจ้าสุดๆเฮ้ยเท่าไหร่จ้ะ740จ้า ไหลกันไปต่อกับเบท5บาทจ้า เบท5บาทได้อยู่ เรามาเปลี่ยนเป็นเบท10บาทกันก่อน ดูซิเข้าไม่เข้ายังไง เอ้ย เปลี่ยนมาก็นิ่งเลยเว้ยเฮ้ย เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหมจ๊ะเฮ้ยไม่เข้าเลยจ้านิ่งเลยจ้า เบท10 เบท10นี่ไม่ค่อยได้นะเบท10ไม่ค่อยได้ว่ะ เปลี่ยนเป็นเบทยี่ก่อน เบทยี่ได้ไหมเบทยี่ได้ไหมได้ไหมเอ่ยเอ้ย ได้อยู่นะได้อยู่นะได้เลยแหละ ได้ไหม ดูกันไปยังไง เข้าไหม ยังนิ่งเหมือนกันนะเบท20เอ้ย ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเบท20ลองไปเบท30ยังไง10หมุนเทอร์โบอ่ะดู เข้าไหม ได้อยู่วายมา2นั่นแหละ เข้าจังหวะนี้ก็เข้า600จ้า ไป เบท30เบท30เฮ้ย ยังไงสิเบท30เบท30ก็ยังเฉยๆนะ ลองมาเบท40เบท40เข้าไม่เข้ายังไง เบท40เข้าไม่เข้ายังไงจ๊ะเอ้ย เบท40โชว์เพื่อนหน่อยเอ้ยเข้า scatter ไปแล้ว12หมุนฟรีจ้า เข้าไหมดอกนี้ เอ้ย ไม่รอดวายมาต่อเต็มกระดานนะ นั่นไง ไม่รอดหรอกกับเบส40เอ้ย เข้าดีจริงๆเพื่อนๆเฮ้ย เบส40เบส40เขามาว่ะวันนี้กลับมาจอง เฮ้ย เบส40เขาเอาเรื่องอยู่นะ ได้นะ เข้านะ เข้าดีอยู่นะ เออ ไหลดีอยู่นะ เท่าไหร่จะ 8,084 เอ้ย เบส40เอาเรื่องอยู่นะ เอ้ย เบส40เขาเอาเรื่องอยู่นะ
二条
วายมา2แล้วต่อเต็มกระดานยังไงจ้าดอกนี้ ไหลให้อีกหรือเปล่า เอ้ย คูณ2มา เหลืออีก6หมุนจ้า 5หมุนไปเลย เออ
四倍，
คูณ4เข้าไป คูณ6มาแล้ว
两倍
แล้วก็นิ่งไปเลยจ้า เออ
四倍
ยังไงจ๊ะ เออ
两倍
คูณ2อะ ยังไง หมุนฟรีสุดท้ายแล้วเข้าไหมจ๊ะ หรือยังไงเอ่ย เออ
6倍
เท่าไหร่จ๊ะ 1,040 จ้า เออ เบส40เอาเรื่องอยู่นะ เบส40เอาเรื่อง และเช่นเคยนะจ๊ะ คลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะจ๊ะ
2倍
ทำเพื่อความบันเทิงเด้อค่ะ ทำเพื่อความบันเทิง เอ้ย เบส40ยังไหลต่อเรื่อยๆ เข้าทุกดอกเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เบส40เอาเรื่องเด้อ เบส40เอาเรื่อง
และเงินรางวัลรวมที่เราเล่นได้วันนี้ทั้งหมด 11,551 จ้า ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องชวนมาดูด้วยนะจ๊ะ แล้ววันนี้ลากันไปก่อนจ้า บ๊ายบาย